สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทีมงาน
แม่ต้อม
แม่ต้อมนารายากรนะคะตำหนักของเก้าค่ะ จะไปงานบวงสรวง ปู่นาคานาคราช ที่วัดสุวรรณ
วัดถ้ำโสพลสุวรรณารามนะคะ
วัด
ที่สระบุรีอำเภอแก่งคอยนะคะ วันนี้แม่ต้อมเองก็จะพาทีมงานนะศิษยานุศิษย์เดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นด้วย แล้วก็จะไปทำการบวงสรวงปู่นาคานาคราชที่นั่นด้วยนะคะ วันนี้ต้อมดารายากรก็ห่างหายช่องไปนาน วันนี้กลับมาแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้ต้อมดารายากรกลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ติดตามผลงานของต้อมดารายากรอีกยังมีอีกมากมายนะคะ อีกมีหลายอีกเรื่องราวนะคะ ขอให้ ทุกท่านผู้ชมทุกคนที่ มีจิตใจ ที่มีการศรัทธาบูชากราบไหว้ ขอพรต่างๆ ก็ขออัญเชิญทุกคนไปที่นั่นได้เลยค่ะ วันนี้
ค่ะพอดีวัดนี้เป็นพระอาจารย์ที่ใจดีมากเลยค่ะ ทุกคนไปแล้วก็ กลับมามีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนนะคะ บางคนไปแล้วถือศีลภาวนาได้รางวัลถึงถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแล้วค่ะ ขอให้ทุกคน ช่วยกัน ไปนมัสการที่วัดนี้นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามดูเรานะคะ
วัดนี้ดีจริงๆค่ะ
แล้วก็ไปร่วมทำบุญกับเราด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามช่องแม่คุณแม่ต้อมนารายากรตำหนักของเก้าด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ทุกๆคนค่ะ
ไว้เจอกันนะคะ
สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ มาเห็น หน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีท งมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ มาเห็น หน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา